Hi kids สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับนักเรียนชั้นป .3/2 นะครับเนาะอันนี้คุณครูโอเองนะครับเนาะคุณครูโอแปลงร่างมานะครับ วันนี้เราจะมาสอนเราจะมาเรียนกันนะครับเนาะเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์นะครับเนาะที่เราเคยเล่นเกมครับแต่ก่อนอื่นเรามาร้องเพลงก่อนนะครับเนาะเพลงเพื่อนสัตว์ ABC นะครับเนาะ1 2 3ตามคุณครูนะครับ ANT ant มด ant มดนั้นช่างแข็งแรง BIRD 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 นกบินอยู่บนฟ้า CAT cat แมว cat แมวเมียวมองจ้องมา DOG dog หมา dog หมาร้องบอกบอกบอก ELEPHANT elephant คือช้างตัวโต ELEPHANT elephant ฉันเห็นเจ้าช้างตัวโต FISH fish ปลา fish ปลาว่ายอยู่ในน้ำ GOAT goat แพะ goat แพะชอบอยู่เทิงเขา HEN hen แม่ไก่ hen แม่ไก่กกไข่ในเล้า INSECT insect นั่นคือแมลง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคำศัพท์ก่อนนะครับเนาะคำว่า ant ant นักเรียนออกเสียงตามนะครับ มีตัวอะไรบ้างมีตัว ant ครับ ant ต่อไป bird bird มี bird ครับ bird นกนะครับเนาะต่อไป cat cat มีตัว cat cat นะครับต่อไป dog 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 นะครับเนาะต่อไปช้างนะครับ elephant elephant มีตัว E L E P H A I A N T นะครับโทษทีมีเอาใหม่นะครับ มีตัว E L E P H A N T นะครับเนาะต่อไปคำว่าปลานะครับคำว่าปลาอยู่ในน้ำครับเนาะมีตัวนี้อ่านว่า fish fish มีตัว F I S H นะครับนักเรียนอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูนะครับ ต่อไปคำว่า goat goat แพะนะครับ มีตัว G O A T นะครับเนาะต่อไป hen H E N hen แม่ไก่นะครับเนาะ H E N hen แม่ไก่นะครับเนาะต่อไป insect insect ตัวนี้ขาดตัว S ไปหนึ่งตัวนะครับเนาะมีตัว I N S E C T นะครับ I N S E C T นะครับเนาะโอเคทีนี้เราจะมาดูในหนังสือของเรานะครับว่าหนังสือของเราน่ะมีอะไรบ้างนะครับเนาะทีนี้หนูเปิดไปนะครับเล่มหนังสือนะครับเนาะไม่ใช่เล่มแบบฝึกหัดนะครับเล่มหนังสือเปิดไปหน้า 65 นะครับเนาะบทสุดท้ายเลยเดี๋ยวเรามาเรียนบทสุดท้ายก่อนนะครับอ่ะไม่ใช่นะครับเล่มหนังสือนะครับเนาะเล่มหนังสือคือเล่มนี้นะครับเนาะหนูเปิดไป หน้า 51 นะครับเนาะ At the zoo นะครับเนาะทีนี้โอ้เรามาดูซีสัตว์เต็มเลยนะครับเนาะในอันตามก่อน the zoo นะครับนะ the zoo zoo the zoo นะครับเนาะมีตัวอะไรบ้างมีตัวเอาตัว zoo แล้วกันนะครับเนาะ zoo มี A ตัว Z นะครับเนาะหรือว่าตัว Z double O นะครับ O สองตัวดูซิมีสัตว์อะไรบ้างมีอะไรบ้างตอบมาเลยนะครับ มีแพนด้า มีช้าง มีสิงโต มีเสือ มียีราฟนะครับเนาะแล้วก็มีลิงตัวนี้อะไรเอ่ย มีกวาง แล้วก็มีม้าลายนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ก่อนนะครับเนาะในส่วนของแพนด้านะครับเนาะโอ้วันนี้ในเพลงเราก็มีแต่เรายังไม่ถึงนะครับเนาะแพนด้ามีตัว P A N D A S ที่เขาเติม S ก็คือมีแพนด้าตั้งแต่ 1 ตัวขึ้นไปนะครับเนาะเขาก็เลยเติม S อ่ะอ่านตามคุณครูนะครับ pandas pandas ต่อไปช้างเราเรียนไปแล้วนะครับ elephants elephants มีตัว E L E P H A N T เติม S ด้วยครับเนาะเหมือนที่เราร้อง อันนี้ก็มีในเพลงแต่เรายังไม่ถึงนะครับเนาะ lions lions เติม s เพราะมันมีมากกว่า 1 ตัวเห็นไหมครับ มีสิงโตอยู่ 2 ตัว อ่านว่า lions มีตัว L I O N S นะครับเนาะ ไปมาดูตรงนี้มีเสืออยู่ 1 2 3 ตัวนะครับเนาะเสืออ่านว่า tigers tigers ในเพลงเราก็มีนะครับเนาะเดี๋ยวเราค่อยๆ ฝึกร้องไปนะครับเนาะ tiger มีตัว T I G E R เติม S นะครับเนาะอ่านว่า tigers tigers ต่อไปตัวนี้ยีราฟนะครับ คนไทยเรียกว่ายีราฟเขายีราฟแต่ฝรั่งอ่านว่า giraffes giraffes ตัวนี้เติม s อีกแล้วมีมากกว่า 1 ตัวนะครับเนาะมีตัวอะไรบ้างมีตัว G I R A F F E S นะครับเนาะอีกครั้งมีตัว G I R A F F E S นะครับเนาะเรามาดูกรงตรงนี้นะครับกรงตรงนี้มี monkeys monkeys มีลิงนะครับเนาะมีลิงหลายตัวก็เติม s นะครับเนาะ monkeys M O N K E Y ครับเติม s เหมือนเกมบิงโกที่เราเคยเล่นนะครับเนาะต่อไปตัวนี้ครับกวางกวางนะครับเนาะนี้เขาหมายถึงกวางตัวเดียวนะครับอ่ะ deer deer ตัวนี้มีตัว D double E R นะครับเนาะ deer ตัวนี้กวางนะครับเนาะต่อไป snakes snake โอ้มีงูนะครับ งูอะไรไม่รู้สามตัว snake มีตัว S N A K E ครับเนาะ S N A K E เติม S ก็เป็น snakes snakes เรามาดูกรงสุดท้ายครับกรงสุดท้ายเป็น ตัวนี้เป็นม้าลายมีกี่ตัวเนี่ยลองนับซิเด็กๆ มี 1 2 3 4 5 มี 5 ตัวนะครับเนาะ one two three four five ก็เลยเติม s ตรง c ตรงคำศัพท์นะครับเนาะเราลองมาอ่านก่อน zebra zebra นี้แบบตัวเดียวนะครับเนาะต่อไปหลาย ๆ ตัว Z zebras Zebras นะครับเนาะมีตัวอะไรบ้างมีตัว Z E B R A แล้วก็เติม S นะครับอ่านว่า zebras zebras ทีนี้เรามาทบทวนคำศัพท์อีกรอบนะครับเนาะ The zoo the zoo Zoo แปลว่าสวนสัตว์นะครับเนาะส่วนคำว่า the เนี่ยมาชี้เฉพาะสถานที่นะครับเนาะต่อไป pandas pandas มีแพนด้านะครับเนาะ elephants elephants ช้างนะครับเนาะต่อไป lions lions สิงโตนะครับเนาะ tigers tigers เสือนะครับเนาะต่อไป snakes snakes งูนะครับเนาะ giraffes giraffes ยีราฟนะครับเนาะ monkeys monkeys ลิงครับเนาะต่อไป deer deer กวางนะครับเนาะ ครับทีนี้ในส่วนของเล่มแบบฝึกหัดนะครับให้นักเรียนเปิดไปนะครับหน้าที่ 65 นะครับ บทที่สุดท้ายนะครับเนาะเดี๋ยวตรงนี้นะครับ อ่านตามครูก่อน Unit 7 Unit 7 Unit 7 นะครับ เป็นบทที่ 7 นะครับเนาะแบบฝึกหัดบทที่ 7 At the zoo at the zoo นะครับเนาะ at ก็แปลว่าที่นะครับเนาะ the นี่เอาไว้เน้นย้ำสถานที่ the zoo นะครับเนาะก็เป็นสวนสัตว์นะครับเนาะ zoo ตัว Z double E นะครับเนาะเดี๋ยวเราลองมาตรงนี้นะครับให้เด็กๆลองฟังดูนะครับว่าครูโอพูดคำศัพท์อะไรสัตว์ตัวอะไรเป็นตัวแรกเรามาดูกันครับ ตัวนี้เป็นช้าง มีเสือ มีงู มีอะไรเนี่ย มีม้าลาย มีสิงโตนะครับเนาะ แล้วก็มีลิงนะครับเนาะถ้าครูโอพูดว่าเป็นภาษาอังกฤษครับเนาะ สมมุติว่าครูโอพูดว่าอะไรดีอะเอา lion นะครับเนาะเราก็เขียนตัว A นะครับเนาะมันจะมี A B C D E F นะครับเนาะเดี๋ยวเราลองเขียนไปก่อนนะครับเนาะสัตว์ตัวแรกก็คือ elephant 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 นักเรียนใส่ตัวไหนคิดว่าตัวไหนเป็น elephant ให้นักเรียนใส่ตัว A นะครับเนาะพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กก็ได้นะครับเนาะใส่เข้าไปเลยนะครับเนาะตัวที่2นะครับเนาะ lion and deer lion and deer lion and deer ข้อ B นะครับเนาะข้อ B รูปไหนเป็นตัว B เนาะหนูก็ใส่ตัว B นะครับเนาะต่อไปข้อ C นะครับเนาะตัว C ควรจะเป็นรูปไหนนะครับเนาะต่อไป 2 รูปแล้วนะเอาต่อไป monkey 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 ควรจะเป็นรูปไหนเอ่ยอ่ะต่อไปข้อ D นะครับเนาะ D นะรูปไหนเอ่ยจะเป็นตัว D นะครับเนาะ tiger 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 รูปไหนเป็น tiger หนูก็ใส่ตัว D นะครับเนาะตัว D ตัวต่อไปตัว E นะครับเนาะตัว E zebra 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 ต่อไปตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ให้หนูใส่ตัว F นะครับเนาะตัว F snake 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 เป็นไงบ้างครับทำได้ไหมเอ่ยเดี๋ยวลองดูเฉลยนะครับ ตัวแรกก็เป็นตัว A ก็เป็น elephant นะครับเนาะ elephant มีตัวอะไรบ้างเอ่ย มีตัว E L E P H A N T นะครับเนาะตัวที่ 2 เป็นตัว lion ตัวนี้นะครับเนาะ lion and และนะครับเนาะ deer lion and deer แล้วสิงโตแล้วก็กวางครับเนาะต่อไปข้อ C นะครับเนาะเป็น monkey monkey ลิงนะครับเนาะ M O N K E Y นะครับ M O N K E Y ต่อไปเป็น tiger tiger นะครับเนาะมีตัว T I G E R นะครับเนาะ T I G E R tiger นะครับเนาะต่อไป zebra zebra มีตัว Z นะครับเนาะหรือว่าตัว Z เนาะคุณเรียกตัว Z ดีกว่าเนาะเด็กๆชินกับตัวนี้ Z E B R A นะครับเนาะตัวนี้ต่อไปตัวสุดท้าย F นะเนาะตัว F ก็เป็น snake snake เนาะก็จบลงไปแล้วครับกับแบบฝึกหัดของวันนี้นะครับเนาะง่ายๆ สบายๆนะครับเนาะเดี๋ยวไว้คราวหน้าเรามาเจอกันอีกนะครับ ขอให้นักเรียนทบทวนคำศัพท์แล้วก็ร้องเพลงภาษาอังกฤษให้ได้นะครับเอาไว้เจอกันคราวหน้านะครับ See you. บ๊ายบาย.